ผักหลายคือเก่าครับพี่น้องครับ เนี่ยซ่อนๆน้ำมูนี่แหละ ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องครับ ซุปเองครับมือ สวัสดีครับ เอฟ ซี ธุรกิจทั่วไทยครับผม เบิ่งให้แน่เด้อครับเด้อ บ่าวมัสพาเพลิน ทอดปลากลุ่มครับพี่น้องครับนี่เอาหัวไปทางแด่ ไปกินแนวตั้ง <laughs> นี่เด้หัวรุดออก อืม ผมแล่นรถมาแต่อำเภอเสเดียวหันครับผม รถกระบะผมหมอแวดเบิด <laughs> โอ้ เอาไปเทิร์นหมอเก่าหมอเอาได้หมอใหม่มา สองพันเท่าไหร่ เทิร์นสองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้องครับ เอ บี รุ่นใหญ่เด้อ อืม อืม ข้าวเหนียวไข่ หนึ่งไม่ไม่จนว่าเย็น เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม หน่อไม้สด นี่ ผักกระแยงกับเข้ากันได้พี่น้อง อืมไปน้ำกันลองฟัง อืม ใบติ้ว มาเด้อเจ้าที่ร่างครับผม อืม โอ้ คุยข้ามยังไงรถ โอ้หน่อไม้เพิ่นเย็นแซ่บ อืม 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 ผมไปซื้อไว้แต่เมื่อวานเลยพี่น้อง เพิ่นอูใส่หม้อมาขายยามมื้อแลง บ่ต้องไปหาหาหน่อไม้สดมาเฮ็ดให้มันยากเด้อพี่น้อง มันเฮ็ดมัดมัดใส่ถุงไว้ถุงละสิบบาทเอายี่สิบบาท ผมบ่แม่น จักถุงเมื่อวาน สามถุง ย่านกินบ่เบิดเลยซุปสองถุงพี่น้องครับนี่ เออเอา อืม หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว โอ้ปลาแม่ไง เนี่ย อืม เป็นเอียบสดเด้อครับเด้อ เอียบสดมักที่ดีใส่ตู้เย็นไว้ยามมื้อเช้าเอามาลง ทอด ให้มันน้ำมันท่วมโตปลาเด้อพี่น้องเด้อ อืม มันสิกรอบ กรอบนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน อืม กินในเบิดกลาง นี่ เอาคือว่ากินเบิดกลางคือเอาออก อืมก็มีบางละ นี่ครับ อืม ไข่ปลาแน่นดีเลยพี่น้องครับ พอกินไข่ปลาต้องตามน้ำเล็กน้อย อืม เสียงแดดมากเลยอีแม่ อืม นี่ อืม อืม ผักขาดหน่อย อืมเข้ากันมากเลย อืม อืม แซ่บครับพี่น้องครับ เอาไปมาได้ยอมแล้วบัดนี้ อยู่ถนนพนังนะครับเด้อ ฟังมาจากอำเภอเสอยู่ซ้ายมือครับผม ติดกับตะฟังย่อง บ้านน้องพักตบพี่น้องครับ โลเคชั่นเด้อ ได้ยินเสียงรถเขามาอยู่แววนิดนึง นี่เสียงรถแล่นเร็วเพราะว่าเป็นถนนทางดำใหญ่ สายขึ้นอำเภอหนองพอกพี่น้อง อืม อืม โอ้ ครับพี่น้องครับ อืม อ๋อคือบ่ว่างไว้หั่น อืม อืม ผักก็ได้ เป็นอัน ใบแห้งๆนะพี่น้องครับเพราะว่าผมไม่ได้เฮ็ดอีหยังเพิ่น นี่ครับ ซุปไว้เบิดก้อนปลา เออเพื่อพี่เพื่อน้องอีก อืม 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 ก้อนเมฆดำ ฝนกองมาแล้วพี่น้องครับ โอ้แสบจนว่าได้จำน้ำพี่น้องครับซุปหน่อไม้ อืม อืม เหลือปลาเด้อพี่น้องครับ เหลือสองตัว อืม แซ่บครับ อืม ผมนี่ผมมีใคร อืม อืม แดดแอมแซมพี่น้อง บ่แห้งมันไหน อืมตกใจหมด อืม ครับพี่น้องครับ อืม อืม เข้ากัน อุ่นสองเทียนะครับเนาะ เหนียวอ่อนนุ่มดีครับผมเข่าคอข้อหก อืม โอ้แสบจนว่าจำน้ำพี่น้องครับ อืม อืม บ้า วันมันดื่มน้ำ อืม เออ เขาเขียวงามเด้อพี่น้องครับผม <laughs> เห็นไหมครับ นั่นละปลาเขาเพิ่น <laughs> โอ้ เขาเขียวเบิดทงเลยพี่น้องครับ มองผมนั่งกินนี่เป็นเป็นคู่ถนนด้วยพี่น้องครับเลาะไปน้ำตะฟังย่างบุรหอดทางกาฬสินธุ์เลยพี่น้องครับ ก็ถนนก็รถแล่นได้ครับ แต่ว่ากับบ่มีรถผ่านนะพี่น้องครับ นี่ผมก็ บ่ได้เห็นรถผ่านมาจากขั้นเลย <laughs> ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมมาเป็นพาเพื่อนมื้อนี้โอ้ย ว่าจะได้กินง่ายแต่เช้าอยู่ แล่นเขาเบอร์เสียเปลี่ยนหมอแบตแล้วก็แล่นกลับมามากินอยู่แล้วน้องพักตบเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่และเก่านะครับขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะครับ ผิดพลาดแนวใดเด้อบ่าวมัสขอโทษขออภัยนะครับ ลูกในบ้านหวานในสวนครับพี่น้องครับ เอ่อขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงและโปรดเคยเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ อีกทีหนึ่งครับผม เอากันสั่นออกพี่น้องครับ กล้องอยากเต้นจักหน่อย นี่ครับ ปลาเขา นั่นละ กลุ่มฝนมาแล้วพี่น้องครับ